หวัดดีครับ หากล้องก่อน วางกล้องไว้ไหนเนี่ย วางกล้องไว้ไหนนะฮะ สวัสดีครับ ได้ยินชัดไหมเสียงลมก็เดี๋ยวลมพัดบ้างไม่พัดบ้างนะฮะเพราะว่ายังไม่มีสตูดิโอ เราอาศัยเขาเรียกอะไร outdoor เอานะครับผม ฟับซูมขึ้นมาแล้วนะครับซูมขึ้นมาแล้ว นะครับ แปลกไหมครับ บางคนก็ ทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับ ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันแหละก็เลยเพิ่งมาโม้ <laughs> นะฮะอันนี้ถ้าใส่หมวกแบบนี้นะฮะถ้าเป็นพระที่แบบส่วนมากนะถ้ามีหมวกมีอะไรลักษณะอย่างนี้นะส่วนมากก็จะเป็นพระร่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ยืน นะครับพิมพ์นั่งพิมพ์อุ้มบาตรหรือพิมพ์อะไรเนี่ยถ้าเป็นหมวกสวมอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะ เรียกว่าเป็นพระร่วงนะครับอันนี้ก็เป็นพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงเขาเรียกอะไรนะ พระร่วงแขนโป่งนะครับพระร่วงแขนโปร่งนะครับ พระร่วงแขนโปร่งที่ว่าพระร่วงแขนโป่งก็เพราะว่าอะไรนี่แขน เนี่ยจะทะลุ เนี่ยแขนทะลุออกมา พิมพ์แขนทะลุก็มีนะแต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์แขนโปร่งนะครับแขนโปร่งคือทะลุมาอย่างนี้เขาก็เรียกแขนโปร่งมั้งเนาะนะฮะนี่ นะครับผมก็เป็นพระ กรุนะครับตามข้อมูลเขาบอกเป็นพระกุของสุโขทัยนะครับเป็นพระกุของสุโขทัย ชื่อกรุอะไรนะ กรุวัดนางพญาดำ เพราะว่าวัดที่เรียกแต่ก่อนชื่อวัดอะไรไม่ทราบจำไม่ได้แต่ว่าเคยนะเคยมีการไปขุดพบพระพิมพ์นางพญาแต่เป็นสีดำเขาเลยเอิ้นว่า <laughs> เขาเลยเรียกว่านะครับพระ กุวัด พระ ยาดำ วัดพญาดำนะครับหรือวัดนางพญาดำนั่นแหละนะครับที่สุโขทัยนะครับอายุพระก็ประมาณ700 ปี600 700 ปีนะครับพระสกุลสุโขทัยนะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์อีกหนึ่งกุแต่ก่อนคนเขาก็ไม่นิยมหรอก นะแต่ว่าช่วงหลังก็มีการแบบเผยแพร่ข้อมูลมากขึ้นนะครับคนก็เลยนิยม คือไม่นิยมหรือเปล่าไม่ทราบแต่ก็พอที่จะได้แบบว่าเป็นที่รู้จัก เยอะมากขึ้นแค่นั้นเองส่วนนิยมไม่นิยมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ว่าก็ เขาบอกว่าตามข้อมูลก็เป็นพระกรุนั่นแหละนะครับเป็นกรุวัด พญาดำหรือวัดนางพญาดำนั่นแหละนะครับผมส่วนพุทธคุณก็ พระร่วงส่วนมากก็ออกไปทางบูบูหน่อยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าก็ครอบจักรวาลนั่นแหละนะดีทุกอย่างดีทุกด้านนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็จะเน้นไปทางเขาบอกจะบูหน่อยถ้าเป็นพระร่วงนะฮะนี่อันนี้เป็นพิมพ์นั่งนะครับผม เนื้ออะไรนะเนื้อดินผสมผงไปเนี่ยเป็นเนื้อเอกลักษณ์นะเนื้อจะเป็นแบบเบาๆหน่อยนะครับเบาๆหน่อย นะครับคาบไขนวล ตามสกุลของ พระสุโขทัยเนี่ยนะฮะมันจะมีไขนวลติดตามซอกนะเดี๋ยว ลงกล้องก่อน แต่นี้มันยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูเนื้อหน่อยดิ นี่เห็นไหมฮะ ฟับ หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่ว่าหน้าติดไม่ชัดนะครับเนี่ยตาจมูก เขาเรียกอะไรเป็นติดไม่ชัดเลย แต่ว่านึกว่าเป็นพระโบราณนะครับก็จะมีพิมพ์ที่ชัดบ้าง ไม่ชัดบ้างนะฮะเนื้อเห็นไหมแขน มือเห็นไหมการแกะพิมพ์ นะการแกะพิมพ์เห็นไหมฮะ ตรงมือก็เป็นเส้นเป็นคมดีอยู่นะนี่ นะครับนี่ การลงกล้องดู เนื้อความเก่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ความเก่าสวดทรงองค์เอว นะครับดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง นะครับดูแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ เรียกนะพระร่วงนั่งแขนโปร่งกรุวัดพญาดำนะครับกรุวัดพระยาดำสุโขทัยนะครับอายุ700ปีนะครับผมก็ ดูแล้วเป็นอย่างไร นะครับ ส่วนราคานี่ไม่ได้แพงนะครับราคาอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะ 1,000 บวกลบไป 1,000 บวกลบซื้อขายกันแบบ ที่เห็นบ่อยๆก็ประมาณองค์ละ 600-700 นี่แหละนะครับผมก็ ถือว่ายังอยู่หลักร้อยอยู่ยังไม่ได้แพงนะครับ <laughs> นะครับเพราะว่าคนเขาก็ไม่ค่อยรู้จักมั้งหรือพิมพ์ไม่สวยคนไม่นิยมเหมือนหลายๆกุของสุโขทัยนั่นแหละที่ขึ้น เพราะว่าเขตนั้นนะพระกุขึ้นเยอะนะครับบางกุก็ขึ้นเป็นหมื่นองค์เป็นหมื่นๆองค์ราคาก็ไม่ได้แพงมาก นะครับเอาไว้สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของพระกุนะครับผม นะครับอ้าว ดูแล้วนะครับดูแล้วดูพระองค์นี้แล้วนะครับFC คิดว่า เป็นอย่างไรกันบ้างFC คิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพระองค์นี้แท้ไหมดูแล้วเก่าถึงยุคไหมดูแล้วดูแท้ไหม นะครับส่วนผมนี่ <laughs> ผมนี่นะฮะออกว่าผมว่าดูออกไปทางพระสนามนะ ออกไปทางพระสนามแต่ก็เจอไม่เยอะนะก็เพิ่งเจอเหมือนกันแต่ว่าจะใช่พระสนามไหมหรือผมเพิ่งเจอ คือพูดง่ายๆคือพระปลอมนั่นแหละนะฮะพระปลอมนี่แหละนะฮะ หรือใครคิดว่าไม่ปลอมเนี่ยทำไมผมดูออกเป็นพระปลอมๆเพราะว่า จากการที่ได้จับพระสกุลสุโขทัยมาเนื้อมันไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ไงเนื้อมันจะแกร่งกว่านี้ เนื้อจะแกร่งกว่านี้อันนี้เนื้อเป็นแบบ เนาะ เนื้อเป็นแบบหรือยังไงมันสูตรผสมแต่ละกุไม่เหมือนกันหรือยังไงแต่ละกุเนี่ยสูตรผสมเนื้อในการสร้างเนี่ย แต่ละกุนี่ไม่เหมือนกันหรืออย่างไรนะฮะผมก็ ค่อนข้างที่จะ ชักไม่แน่ใจ <laughs> เอาเป็นว่าเนาะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆแล้วกันเนาะเพราะว่า เรียกนะเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้นะส่วนมาก เขาจะเรียกว่าพระร่วงนั่งนะฮะแขนโปร่งนะครับแล้วก็ลงในสื่ออินเทอร์เน็ตมันก็จะมีทั้งเนื้อดินออกแดงๆด้วยนะส่วนมากเนื้อก็จะออกเป็นแบบนี้แหละนะฮะถ้าเป็นเราไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตหรือใน Google เนี่ยหรือแม้กระทั่งลงในหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบนี้แหละ นะเป็นเนื้อแบบนี้แหละนะฮะเป็นพิมพ์แบบนี้เนื้อก็แบบนี้แหละ ไปดูเลยในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะก็เหมือนกันนี่แหละ นะฮะ ก็คงต้องอิงตามข้อมูลที่คนส่วนมากเขาเผยแพร่กันนะครับส่วน FC ท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ พระร่วง <laughs> นะพระร่วงสุโขทัยเป็นพระอีกหนึ่งพระสกุลสุโขทัยอีกกุหนึ่งเนาะนะครับใครที่ชื่นชอบ พระกรุ นะครับผมก็ว่าก็สวยอยู่นะถ้าไปเลี่ยมแบบเป็นเลี่ยมพลาสติกไหมเนี่ยพระทรงเนี้ย ผมว่าไปใส่กรอบสแตนเลสผมว่ามันจะดูเป็นไม่ค่อยสวยหรือยังไง ผมว่าจะไปเลี่ยมพลาสติกแล้วแขวน เลี่ยมพลาสติกแล้วแขวนน่าจะดีเหมือนกันนะเนี่ยเลี่ยมเก็บสภาพไว้นะครับหนึ่งในพระกุก็แล้วกัน นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของศิลปะแบบพระร่วง <laughs> นะฮะราคาก็นี่แหละยืนที่ 1,000 บวกลบแหละนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความพึงพอใจนะครับของผู้ ปล่อยเช่าแล้วก็ขอเช่าที่จะตกลงกันเองนะขึ้นอยู่คน2คนนั่นแหละซื้อขายพระเครื่องขึ้นอยู่กับคน2คนนะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญก็ คือถ้าชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่าน แค่นั้นเองในส่วนของพระเครื่องนะครับผมก็ชอบผมก็เช่านี่แหละแต่เช่ามาไม่แพงนะ ผมเนี่ยเช่ามาไม่แพงนะครับเห็นแปลกๆดีที่แรกผมเนี่ย นึกในใจพิมพ์นี้ทำไมคุ้นๆทำไมคุ้นๆจับแล้วก็วาง จับแล้วก็วางเอ๊ะทำไมคุ้นๆเนี่ย ที่แรกว่าจะเอามาก็วางไว้แล้วก็ไปเอามาอีกไปหยิบมาอีกเนี่ยผมที่แรกนะตามความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าเป็น พระของหลวงพ่ออุตตมะ <laughs> ผมคิดว่าเป็นพระเครื่องของหลวงพ่ออุตตมะไง พอเอามาดูเอ้าเป็นของพระกุเขาเล่นเป็นพระกุ ซะอย่างนั้นนะครับสำหรับ พระประเภทนี้นะครับผมอ่ะ นะครับใครที่ชื่นชอบพระเก่าพระโบราณนะครับก็ลองนะครับไปพิจารณากันดูอีกทีนะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะทำการ เช่าหานะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ นำข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาโม้ให้ฟังนะครับผมส่วนรายละเอียดยังไงก็ถ้าข้อมูลของผมมันน้อยเกินไปก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูเอาเพราะว่าข้อมูลเขาก็ลงไว้ประมาณนี้ส่วนในเรื่องราวของวัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีประวัติให้อ่านอยู่ เขาบอกวัดที่ตั้งอยู่นอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย นะฮะก็มีประวัติอยู่นะครับผมก็ตามนั้นแหละนะครับ อ้าวโอเคนะครับผมจะชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่ พระปลอมพระไม่ปลอมสลับกันไปนะครับผมโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ